สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวยกริบอยู่ครับ ใครหาอยู่รีบมาดูครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz 230E รถปี 1988 เป็นเรโทรนะครับ 1ใน100หายากมากทางไกลสบาย เกียร์ธรรมดาใช้ 2 ระบบครับ น้ำมันและแก๊ส LPG ใช้งานได้สมบูรณ์ ภายในเดิมๆสภาพกริบเบาะหนังเดิมโรงงาน ขายเฉพาะเงินสดนะครับ เจ้าของเก่ารักษาดีไม่น้อย 130,000 เองนะครับ ประวัติดีไม่เคยชน เบรก ABS มีแอร์แบ็กครับ อะไหล่หาง่ายไม่แพง สีสวยไม่มีแตกลายงาเงามากสภาพ 90% บวก รถคันนี้อยู่กรุงเทพมหานครครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็แวะไปดูครับ หรือไม่ก็ลองขอวิดีโอคอลดูครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ถ้าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ